วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2564 โปรแกรมผมก็จะเดินทางไปดูสวนทุเรียนมูซังคิงของบริษัทนะครับ ที่อำเภอทุ่งตะโก แต่ก่อนจะถึงทุ่งตะโก ตอนนี้ผมอยู่อำเภอท่าแซะนะครับ ก็แวะมาดูสวนของมาเยี่ยมสวนพี่ป้อมสวัสดีครับพี่ป้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวให้พี่ป้อมเล่าให้ฟังหน่อย ว่า ปลูกมูซังคิงมาอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วจำนวนต้นเท่าไหร่อ่ะพี่
ครับตอนนี้มูซังคิงแปลงนี้ก็อายุประมาณ16 เดือน ปลูกไว้ 2,000 ต้นครับชุดนี้โดยใช้ต้นพันธุ์ของบริษัทของอาจารย์เขา
ครับ
ครับ
แต่เท่าที่ผมดูต้นสวยดีมากอากาศดีดินดีนะพี่นะ
ครับ
แต่ก่อนพี่ทำอะไรมาครับเนี่ย
ก่อนนี้ผมจบประมง
อ๋อจะประมง
แล้วก็เลี้ยงกุ้ง
ครับ
ปรากฏว่าเจ๊ง <laughs> ก็เลยมองเรื่องสวน
ครับครับ ครับ
เห็นเขาปลูกทุเรียนกันเยอะก็อยากจะปลูกบ้าง
ครับ
พอดีผมศึกษาข้อมูลจากบริษัท
อ๋อครับครับ
ผมก็เลยมั่นใจในของตัวใหม่มูซังคิงก็อยากลองของใหม่
ครับ ครับ
ก็เลยติดต่อกับอาจารย์ก็เลยซื้อต้นพันธุ์ของบริษัทเพราะเรามั่นใจเรื่องสายพันธุ์
ครับ
และก็อัตรารอด
ครับ ผมว่าในอำเภอท่าแซะเนี่ยของพี่ป้อมน่าจะเป็นสวน ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะแต่มันมีของบางคนก็
ครับครับ
เยอะกว่านี้ก็มี
ครับ
แต่โดยภาพรวมเพราะของพี่ป้อมดูแลได้ดีนะครับ ดูค่อนข้างดูแลได้ดี แต่สืบไปสืบมานะเนี่ยเป็นศิษย์เก่าบางพระเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นพี่ผมนิดนึงครับครับ
<laughs> ครับ ก็ ตอนแรกก็ศึกษาข้อมูลนะครับว่ามูซังคิงนี่มันทนโรคแล้วก็ดูตามใน YouTube อะไรก็มั่นใจว่า ถ้าจะปลูกมูซังคิงก็ต้องของบริษัทนี่แหละ
อ๋อครับครับ
โตเร็ว
ครับครับ
ก็ มาปลูกแล้วก็ปรากฏว่ามันก็โตดีจริงๆตอนนี้1
ครับอายุเท่าไหร่นะครับพี่
ปีกับผมปลูกสิงหาตอนนี้1 ปีกับ4 เดือน
อ๋อ 1 ปี4
ถ้าวันนี้นะครับ
เดือนก็คือ 16 เดือน
ครับ ครับครับครับ16 เดือน
16 เดือน
ครับ 16 เดือน ก็ปัญหาน้อยฮะ ที่ปลูกแล้วปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงมันจะน้อยกว่าหมอนทอง
ครับ
ดูแล
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ป้อมมากเลย ดูแลต้นของเราดีคือเราขายมาแล้วหรือเราส่งเสริมให้ปลูกแล้วถ้าดูแลไม่ดีเราก็ไม่สบายใจแต่ถ้าดูแลดีเราก็
<laughs> ครับ
happy มีความสุขเกษตรกรที่ปลูกเราก็อยากให้สำเร็จนะครับพี่
ครับ
แล้วโดยเฉพาะพี่ป้อมพื้นฐานมาจากประมงเลี้ยงกุ้งนะ มาปลูกพืชอย่างนี้นะพี่เนาะ
ครับ
ก็ตั้งใจทำดีมากเลยเดี๋ยวทุกครั้งที่เรามาเราก็จะมาเยี่ยมพี่
ครับครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับขอบคุณที่ดูแลต้นกล้าเราอย่างดีด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ